สวัสดีครับ ร้าน BR Skirt ครับ วันนี้พามาชม Yaris Ativ นะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คันนี้ ใส่สเกิร์ตรอบคันนะครับ งานรุ่น X-Theme ครับผม เป็นชุด สี่ ชิ้นนะครับ สเกิร์ตรอบคัน คันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับผม ตัวงานทำสีตามตัวรถนะครับ ตัดดำเงานะครับ แล้วก็มีเดินเส้นแดง ความสูงไม่ต่างจากเดิมมากนะครับ ขับได้สบายๆนะครับ บางคนกังวลใส่สเกิร์ตแล้วขับยากนะครับ อันนี้ขับได้สบายครับของรุ่นนี้ครับด้านข้างนะครับ สีตามรถตัดดำเงานะครับ เดินเส้นแดงเหมือนกัน ตัดดำเงานี่งานจะดูพรีเมียมนะครับ ด้านหลังนะครับคันนี้เป็นสี่ท่อเลยนะครับ ท่อคู่แบบสี่ท่อ เป็นท่อสแตนเลสแท้นะครับ ไม่เป็นสนิม มีไฟทับทิมตรงกลางให้นะครับหนึ่งจุด ออกมาก็สวยจบแบบนี้เลยนะครับผม <coughs> อยากแต่งแบบนี้ทักมาเลย ร้าน BR Skirt โซนมหาชัยพระรามสองนะครับ วันนี้เราไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมกัน สวัสดีครับ